เฮ้ยทุกคนดูตรงนั้นดินั่นพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ มันเป็นของของฉันนะส่งมันมาเดี๋ยวนี้ ดูเหมือนจะเกิดเรื่องใหญ่เลยนะคะอัดภาพเอาไว้ดีกว่า ฉันไม่ส่งให้หรอก นี่มันฉลามของฉัน และฉันจะเป็นเจ้าของมันเพียงผู้เดียว
เฮ้ยนี่มันฉลามของฉันต่างหากเฮ้ยอย่าดิ้นได้ไหมเนี่ยเจ้าฉลามเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลามวิเศษ
นี่พวกคุณทำอะไรอะคะ พวกคุณรังแกสัตว์เหรอฉันจะไปแจ้งตำรวจ
เฮ้ยหนูเรื่องนี้เธอไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิคะ
เฮ้ยจัดการนางหนูคนนั้นอ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนนะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยแล้วนี่มีใครเห็นฉลามตัวนั้นบ้างหรือเปล่าอะคะ พ่อฮะ พ่อฮะได้โปรดอย่าทิ้งผมไปเลยพ่อฮะ
ฉันไม่ใช่พ่อแกไปหาเจ้าของใหม่ได้แล้วไป
พ่อฮะ สวัสดีครับทุกคนผมคือฉลาม ผมชอบงับแต่จริงๆแล้วผมรักทุกคนนะครับโดยเฉพาะสาวๆไอ้อะไรเนี่ยอยู่ดีๆฉลามก็มางับ
เออใจเย็นก่อนนะไม่ต้องตกใจไป นี่มันฉลามของเพื่อนฉันนี่นะ
นี่ออกไปไกลๆเลยนะเจ้าฉลามฉันไม่ชอบให้ใครมางับขาฉันเข้าใจไหม คุณคะช่วยมาดูแลสถานที่ได้ไหมคะเนี่ย
เออขอโทษทีนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเดี๋ยวนี้ละเฮ้ยเจ้าฉลามออกไปรอข้างนอกก่อนไป
ทำไมถึงไล่ฉันแบบนี้ล่ะฉันคือฉลามวิเศษนะนี่พวกเธอไม่รู้เหรอ ตายแล้วฉลามวิเศษมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ต้องรีบเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านแล้วจ้ะลูกจ๋าตามแม่มาเร็ว เอ๊ะคุณรู้เหรอครับว่าผมคือฉลามวิเศษน่ะ ฉันรู้สิ ฉันจะเลี้ยงแกที่นี่แหละ แกจะต้องออกไข่ทองคำให้ฉันทุกวัน เอ้ยคุณจะบ้าหรือเปล่าฉลามที่ไหนออกลูกเป็นไข่กันล่ะครับ ไม่รู้ล่ะถ้าไม่ออกไข่ก็ไม่ต้องกินข้าวเข้าใจไหม <laughs> เอ้ยบ้าไปแล้วฉลามแบบผมจะออกไข่ทองคำได้ยังไงนี่คุณไปเอาข่าวพวกนั้นมาจากไหนกันล่ะเนี่ย ผมตัดสินใจหนีออกมาจากบ้านหลังนั้น เพื่อมาหาที่พักพิงใหม่ ตั้งแต่เดินมา ก็ไม่มีใครรับผมไปเลี้ยงเลย จนกระทั่งได้เจอกับเด็กคนนี้ พระเจ้านั่นมันฉลามวิเศษนี่นะ อะไรกันจ๊ะหนูฉลามวิเศษอะไรฉันเห็นแต่ฉลามขอทานเนี่ย เออ มีใครเห็นฉลามบ้างครับนี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันมางับกล่องฉัน เจ้าฉลามมานี่เร็ว ไม่นะฉันไม่อยากจะไปอยู่กับใครแล้วฉันอยากจะอยู่ตัวคนเดียวตลอดไป มานี่เถอะนะ ไม่ต้องดิ้นหรอกนะเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงดูนายเอง ไม่มีแต่คนจ้องจะเอาผลประโยชน์จากฉันตลอดเลยไม่มีใครรักฉันจริงเลยสักคน ใช่แล้วค่ะทุกคนดูดิโอ้โหโยนขนาดนี้ ตายหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ฉันได้ฉลามมาแล้วมารับของได้เลยครับอ้าวเฮ้ยฉลามกลับมานี่ก่อน เห็นป่ะทุกคนเหมือนเขาจะโทรหาใครบางคนเลยอะ แล้วเจ้าฉลามตัวนี้จะอยู่รอดหรือเปล่าคะเนี่ย ช่วยด้วยได้โปรดคุณเจ้าหญิงโปเตโต้ได้โปรดช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยคนดีกว่าช่วยฉลามนะคะ อะไรกันเนี่ยไปไกลๆเลยไป ขอโทษครับนี่มันสัตว์เลี้ยงของผมเองเฮ้เจ้าฉลามเจ้าอย่าดื้อได้ไหมเนี่ย เฮ้ยพูดดีๆไม่รู้เรื่องถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องจัดการกับแกแล้ว เฮ้ยจะทำอะไรนะ ฉันเคยอ่านมาว่า ครีบของนายน่ะ เรียกว่าหูฉลามใช่ไหมะแล้วหูฉลามเนี่ยก็ราคาแพงมากๆเลยฉันก็เลยจะเอาหูของนาย ไปขายยังไงล่ะ ไม่นะ อย่าทำอะไรฉันเลยฉันไม่มีแรงที่จะสู้แล้ว ก็นอนนิ่งๆดิเดี๋ยวฉันจะฉีดยาชาให้นะ ฉันจะตัดหูนายไปทีนี้นายก็จะไม่เจ็บไม่ปวดแล้วล่ะ ปล่อยผมไปเถอะครับ ว่าแต่มีดผ่าตัดอยู่ไหนล่ะเนี่ย อย่าทำอะไรผมเลย ไม่ต้องกลัวนะนิดเดียวไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวฉันมา อยู่ไม่ได้แล้ว อย่าทำอะไรผมเลย ปล่อยผมเถอะรอแป๊บ ฉันต้องรีบแอบ ไอ้หายไปไหนเนี่ยโอ้เงินของฉัน ดูเหมือนเขาจะไม่เห็น รีบเห็นดีกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่ เอ้ยเจ้าฉลามหายไปไหนแล้วเนี่ยแม่จ๋า เฮ้ยฉันไม่ใช่แม่แก เจ้าฉลามออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ฮัลโหล ฉันมาถึงแล้วนะหน้าโรงพยาบาลน่ะใช่ไหม เออฉันกำลังจะเข้าไปแล้วเตรียมของให้พร้อมล่ะ
นายเชื่อเด็กคนนั้นเหรอเพื่อน
มาคอยดูกัน ว่าเด็กคนนั้นจะเอาของให้ฉันได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะมาหาใครหรือเปล่าคะ
อย่ามายุ่งกับผมได้ไหมเนี่ยฮะ ว่าแต่เด็กคนนั้นมันอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย นายเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวฉันเข้าไปดูในห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยฉันมาถึงนานแล้วเนี่ยนี่แกอยู่ไหนฮะ เฮ้ยไหนของล่ะเจ้าเด็กเลี้ยงแกะนี่แกโกหกฉันเหรอฉันต้องเสียเวลาเดินทางมาตั้งไกลเนี่ย
ตายแล้วนั่นคุณทำอะไรกับคนไข้
อย่ามายุ่ง
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไงคะ
คุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องสูญเสียเงินไปเท่าไหร่กับการเดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาครีบฉลามทองคำ
เฮ้ยฉันไม่รู้ด้วยล่ะค่ะแต่ฉันเป็นหมอฉันต้องปกป้องคนไข้ ช่วยด้วย ได้โปรด คุณหญิง โปเตโต้ใครก็ได้ช่วยผมด้วยครับ ผมไม่ไหวแล้ว ตายแล้วน่าสงสารจังสัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็นของใครกันนะแล้วทำไมถึงมานอนสลบตรงนี้ล่ะ
มันเป็นของผมคุณไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ยนายหาฉันเจอได้ยังไงเนี่ย
นายทำฉันเจ็บแสบมากๆเลยนะเจ้าฉลาม นายรู้ไหมว่าฉันต้องเสียอะไรบ้าง มานี่เลยมานี่เลย มานี่เดี๋ยวนี้ นายจะต้องชดใช้ในสิ่งที่นายทำไป
เออใช้อะไร
นี่ไง นี่แน่ โอ้ย